สวัสดีค่ะ ฟอร์ดน้ำตาลเป็นนี้คนขายมีกล้ามค่ะเดี๋ยวน้ำตาลพามาชมนะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่นนะคะสี่ประตู เอ็กซ์ แอล เอส สำหรับราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ แต่งชุดเหล็กรอบคันแบบนี้ไม่พอนะคะ ยกความสูงขึ้น สอง นิ้วหล่อๆเท่ๆคันเบลเลอร์เบล่าแบบนี้เลยค่ะนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าแต่งแบบสุดๆนะคะออฟโรดกันทั้งคันเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าราคาตัวรถแค่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเองนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะหก สปีดนั่นเองค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ รับกับเกียร์ออโต้หก สปีดนั่นเองค่ะนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมชุดแต่งกันดีกว่าว่าคันนี้น้ำตาลแต่งอะไรให้บ้างนะคะสำหรับชิ้นแรกเลยหล่อๆแบบนี้ค่ะ แน่นอนนะคะกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นั่นเองค่ะนะคะ ตัว front เนี่ยเป็นสีดำด้านแบบนี้ค่ะพี่ๆซึ่งที่จริงพี่ๆเลือกได้ดำด้านดำเงา หรือจะทำเป็นเฉดสีแดงเหลืองน้ำเงินอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยน้ำตาลจัดให้ค่ะ ก็คือเลือกได้เนาะตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนไฟหรี่ตรงนี้ก็เลือกได้ แสงสีขาวสีส้มพี่ๆเลือกได้เลย เลือกได้ตามใจชอบเช่นเดียวกันเลยนะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงอื่นแบบอื่นๆ ก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ส่วนไฟหน้าค่ะนะคะ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี อยู่แล้วที่มาจากโรงงานนะคะ มาพร้อม Daylight แบบนี้อยู่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้น้ำตาลครอบไฟเข้าไปสีดำด้านแค่นี้เองนะคะ ก็หล่อแล้วใช่ไหมคะ ส่วนด้านบนค่ะนะคะอะคริลิกติดตั้งเพิ่มเติมนะคะคำว่า Ranger สีดำด้านแบบนี้ค่ะ ส่วนสกู๊ปค่ะนะคะสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองค่ะ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เท่ๆแบบนี้เลยนะทำสีเป็นสี two-tone ค่ะ สีดำด้านแต่กับสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็นี้เพิ่มความหล่อด้วยกระทิงแบบนี้ค่ะ สีดำเงา ซึ่งเลือกได้จะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็นมัดแตงก็ได้ค่ะ เป็นแรดก็ได้เป็นกระทิงก็ได้ เช่นเดียวกันเลยค่ะนะคะมามีอีกชิ้นหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะกันชนหน้าเหล็กค่ะนี่นะคะ เปลี่ยนใหม่กันชนเดิมไม่หล่อค่ะ ไม่ออฟโรดนะคะ เราถอดออกเลยนะคะ ใส่กันชนหน้าเหล็กคันนี้ก็ไปค่ะของ Hummer นั่นเองนะคะ รุ่นนะคะเป็นรุ่นของ Atlas นั่นเองรุ่นท็อปเลยค่ะพี่ๆนะคะ ก็รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมนะคะ ไฟหรี่แบบนี้เห็นไหมคะ เป็นตัว L คว่ำเนาะไฟหรี่ทำงานคู่กับไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะ แบบหล่อกันแบบนี้เลยนะคะ เว้าตรงไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนะคะ ส่วนกันแข้งค่ะนี่เลยเป็นสีดำด้านแบบนี้ซึ่ง ที่จริงมันจำเป็นเนาะเออแล้วพี่ๆสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ก็เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบนั่นแหละ ห่วงลากเนี่ยของเดิมเขามีห่วงเดียวแค่ห่วงซ้ายนะคะ แต่ว่ามีห่วงเพิ่มเข้ามาสองห่วงเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะนะคะ ใช้ลากจูงได้จริงลากได้ถึง สามจุดห้า ตันเลยนะคะ เพราะอะไรเพราะว่ากันชนตัวเนี้ยแข็งแรงนะคะ ยึดติดกับแชสซีของรถเลยนะคะ เหมาะกับสายออฟโรดกันไปเลยค่ะพี่ๆมามาชมด้านข้างตัวรถกันต่อค่ะนะคะ คิ้วซุ้มล้อค่ะ เป็นซุ้มล้อ หก นิ้วแบบฟันเฟืองสีดำด้านแบบนี้นะคะ สังเกตว่าคันนี้ล้อโอ้โหออกจากซุ้มนะคะ เบลเลอร์เบล่าเลยนะคะ แบะออกแบบนี้นะคะ แน่นอนเดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมช่วงล่างกันนะคะ ออกจากซุ้มเนี่ยประมาณ สี่ นิ้วเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมช่วงล่างค่ะทำไมถึงล้นได้ขนาดนี้กันนะคะ ส่วนตัวยางก่อนเลยนะคะ เป็นยาง Crossrader ค่ะ เป็นยางดอกมัชเลนนั่นเองค่ะนะคะ ลึกๆแบบนี้สำหรับซีรีส์นะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ขอบ ยี่สิบ ค่ะนะคะสำหรับสายออฟโรดตะกงตะกุยนะขึ้นเขาปีนป่ายเหมาะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าวิ่ง on road ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนลายแม็กนี่เลยค่ะนะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ แต่ว่าติดลบเยอะหน่อยนะคะ ติดลบถึง สี่สิบสี่ แบบนี้เลยนะคะ ส่งผลให้ล้อเนี่ยก็ยื่นออกจากซุ้ม สี่ นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนเอ้ยไม่อยากได้ล้นเยอะๆ น้ำตาลจัดให้พี่หน่อยได้ค่ะนะคะ ได้หมดอยากล้นแบบ หนึ่งนิ้ว สอง นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้วจัดให้ได้หมดค่ะ ส่วนลายแม็กก็เลือกได้ตามใจชอบเช่นเดียวกันเลยค่ะ แล้วทำไมมันสูงล่ะคันนี้นะคะ คันนี้ยกความสูงขึ้น สอง นิ้วค่ะ โดยที่เรารองก้อนหนุนหัวโช้คขึ้นไปนั่นเองค่ะ รองก้อนก็ไปบนหัวโช้คค่ะ ก็คือ สอง นิ้วนะคะ พอรองก้อนปุ๊บยกสูงขึ้นไปแล้วนะคะ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวนี้ค่ะ ปีกนกปรับองศาค่ะ เป็นของออปชั่นสีแดงแบบนี้เลย ซึ่งที่จริงเลือกสีได้ มีสีเหลือง สีดำ สีเทา สีแดงเลือกได้เลย ติดเพราะอะไรช่วยอะไรนะคะ ช่วยปรับองศาของรถเลยหนึ่งนะคะสองลดอาการกินหน้ายางนะคะ ลดอาการพวงมาลัยส่ายพวงมาลัยสั่นนะคะ และที่สำคัญเลยโอ้โหตั้งศูนย์ได้ง่ายค่ะพี่ๆตามค่ามาตรฐานโรงงานนะคะ ยังไม่หมดนะช่วงล่าง เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงให้ด้วยค่ะ ก็คือจัดให้ครบแบบนี้พร้อมหล่อๆขับออกจากโชว์รูมได้เลยนะคะมาด้านข้างต่อกันต่อ <laughs> ด้านข้างแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ชิ้นแรกเลย บันไดข้างค่ะนะคะ เป็นบันไดข้างเหล็กของ HAMER เรียกได้ว่า HAMER ทั้งคันกันไปเลยค่ะนะคะ แบบนี้เลยมีกันลื่นให้ด้วย มีไฟส่องสว่างค่ะ เวลาเราเปิดประตูนี่ค่ะ เขาจะมีไฟส่องสว่างด้านล่างแบบนี้นะคะ นี่มันสว่างเนาะมันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพื่อป้องกันทรงสัตว์อะไรอยู่ใต้ท้องรถเราอะค่ะ เพราะว่าเราใช้งานรอบรถอยู่แล้วนะคะหล่อเหลาแบบนี้เลยนะคะ มาไหนๆก็เปิดประตูแล้วเนาะ เดี๋ยวให้ดูภายในนะคะ เบ้ารองติดตั้งเรียบร้อยนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้ ส่วนมือจับเนี่ยเขาเป็นสีดำด้านแบบนี้ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วสำหรับรุ่นสี่ประตู เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองค่ะ มาด้านในตัวรถค่ะ อันดับแรกเลยค่ะพี่ๆเบาะเนี่ยจะได้เบาะหนังที่มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลยที่มาจากโรงงานนะคะ ส่วนไฟหน้าได้ไฟหน้าออโต้ด้วยค่ะพี่ๆนะคะ ไฟหน้าออโต้นะคะ นี่ค่ะ เป็นไฟหน้าออโต้แบบนี้นะคะ กุญแจกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะพี่ๆแล้วก็พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นั่นหมายความว่าพี่ๆขับรถเร็วพวงมาลัยก็จะหนักขับรถช้าพวงมาลัยก็จะเบา control ง่ายไม่เมื่อยมือไม่เมื่อยล้านะคะ เวลาเราขับไกลๆนั่นเองค่ะ ส่วนหน้าจอเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สามารถดึงลาย Google Map ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะสำหรับตัวเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หก speed นะคะ ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ สามารถบวกลบที่หัวเกียร์ได้ หก เกียร์ เช่นเดียวกันเลยค่ะนะคะ โอ้โห ภายในกว้างมากนะคะ แล้วก็ได้เบาะหนังด้วย บอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะคะอ่า โอเค ด้านข้างค่ะยังไม่หมด roll bar เหล็กค่ะเป็น roll bar เหล็กของ HAMER ค่ะนะคะรุ่น Night Fury นั่นเองค่ะแขนยาวแบบนี้เลยมาพร้อมไฟเบรกไฟถอยด้านหลังเป็นแบบ Full แอล อี ดี ด้วยนะคะมาด้านท้ายด้านท้ายครอบไฟท้ายค่ะไม่พลาดเนาะเพราะว่าด้านหน้าเราครอบแล้วต้องครอบไปเข้าดินะเลือกได้ดำด้านดำเงาแต่คันนี้ติดตั้งเป็นดำด้านค่ะนะคะครอบฝาท้ายเจ็ดตัวอักษรเนี่ยพื้นดำด้านค่ะตัวฟอนต์ดำเงาแบบนี้ค่ะตรงนี้มีกล้องอยู่แล้วนะอันนี้คือกล้องถอยนะพี่ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วก็จะขึ้นหน้าจอซิงค์ด้านใน สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะนะกันชนท้ายค่ะก็ติดตั้งเรียบร้อยค่ะกันชนท้ายเหล็ก HAMER นั่นเองค่ะนะคะมาพร้อมห่วงลากสองห่วงแบบนี้ค่ะแล้วก็ไฟส่องสว่างตรงกรอบป้ายตรงนี้มาให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวนี้เราจะติดตั้งกรอบป้ายอีกทีหนึ่งแล้วก็ไฟถอยนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี ฝั่งละหกดวงแบบนี้ค่ะโอ้โหแค่นี้ก็เท่แล้วนะคะ HAMER รอบคันแบบนี้ยกสองแบบนี้สามารถแต่งได้กับ Ranger ทุกรุ่นเลยนะคะหรือพี่ๆจะยกเป็นสามนิ้วก็ได้นะคะยินดีจัดให้ทุกรูปแบบทุกสไตล์การแต่งของพี่ๆและเหมาะกับการใช้งานของพี่ๆนั่นเองค่ะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะออกรถฟอร์ดนะคะทุกๆรุ่นนะคะโทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สี่ สี่ ค่ะเบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์หาน้ำตาลได้เลยนะคะน้ำตาลอยู่ที่ฟอร์ดนวมินทร์เจ็ดสิบแปดฟอร์ดรุ่งเจริญนั่นเองค่ะนะคะมีบริการส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านเซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะแล้วก็ฟรีจองด้วยค่ะนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะน้ำตาลขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย